สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนมาถึงสุบอนแล้วจะเริ่มมากินข้าวนำแพรวาจ้ะน้องจ๋าข้าวเช้าจ้ะ ข้าวเช้ากับป้าไปแปดเก้าโมงเลยพี่น้องจ๋าสิบโมงล่ะ มีอันก้อยขมจ้ะต้มแซ่บจ้ะแล้วก็มีผักมาเป็นสวนคือเก่าจ้ะบ่อะไรใหญ่ห้างแล้วพี่น้องเนาะตั้งกล้องกินกันเลยจ้ะหิวข้าวแห้งจ้ะ มามาจ้ะตั้งกล้องกินด้วยกัน กันเลยจ้ะมามากินน้ำแพรวาได้อพี่น้องเด้อ ตั้งกล้องกินได้จ้ะมามาจ้า สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนมาถึงสุบอนจะเด้อมากินข้าวนำแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋าข้าวเช้าจ้ะแต่สิกลายเป็นเที่ยงนี่ล่ะก้อยขมจ้ะพี่น้องจ๋าก้อยขมจ้ะ แล้วก็ต้มแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋าต้มแซ่บนะคะแล้วก็มีผักมาเป็นส่วนคือเก่าจ้ะผักนะ กินเนี่ยมา
สำบายดีจ้ะพี่น้องจ้ามากินข้าวกับน้องฝนจ้ะอ่ะ
มากินข้าว
อืม
ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้องจ๋าโอ้ย หิวข้าวตายแล้วทีนี้ กินก่อนกินก้อยก่อน อืม แซ่บๆคุ้มนี่ ก็ไม่ไก่ไป กิน ว่าอืม เอ๊ะอันตอน มันบอก
จ้ะ
ก็ไม่เอา อืม ก้อยขมตู้ใดบ่กินเนี่ยก็เดือนผ่านนะจะได้พี่น้องเด้อ ผักกับเมีย ตัวผู้จ้ะตัวจ้ะแตงจ้ะสามอย่างทำละ ต้ม แซ่บ
ใช่ปะ
ต้มบ่ได้ใส่อันนั้นเด้อเป็นหยังคือใส่เสื้อแขนยาวบ่ฮ้อนติว่าติ ไปว่าพาน้องฝนไปเอา เอาเงินจ้ะพี่น้องจ๋า ไปโรงเรียนไปเอานมไปเอาเงินไปเอาการบ้าน มาเฮ็ดต่อ อืมเขาเฮียเขาถกเขาไฟ มาแต่เบิ่งรถ กินอยู่หน้าถนนคือเก่า
หน้าบ้าน
อืม
หน้าถนน
ขนาดถนนตัวนี้ดินะว่า จริงๆ กินถนนกล้วย
เขาดังมาจะได้ลงของลงของ
น้ำให้แม่กินได้หิวน่ะ หิวน้ำหลายหิวน้ำทั้งหิวน้ำทั้งหิวข้าว มายุบมาได้หลายหรอกคนนี่ฮะ
จ้ะ จ้ะ
ไม่อยู่รวดพร้อมพี่น้องจ๋า โอ้รวดหวานครับ นี่แซ่บ ถ้าทอดปากน้ำพร้อมด้วยพี่น้องจ้ะ ข้าวเหนียวนุ่มนุ่มเท่ากินไหม ข้าวเหนียวยังนุ่มเลย
กินโอ้กิน
อันน้าก้อยเนี่ย
กินกินเยอะเยอะดู
กินไหม ก้อยขมอย่างดีเลย แซ่บ
ปล่อยใคร
เจ้าแซ่บ
ปล่อยอะไร
เจ้ามาสมวก มากินวะอ่ะ จ้ะ อืม
อืมเนาะ
จับบ่ ไม่จับเนาะ
อ่ะ
เจ้าเป็นแซ่บกว่า เนาะเจ้ามันขมพอ เจ้าบอกกับแซ่บ เจ้าต้มแซ่บแซ่บอี สุดยอด กินเดี๋ยวบริตอนมันไหนสดจะมาจะหนา
กินไปแล้ว ให้มันหลงพอ ก็อยากคนคนนี้เห็นของคน
มาบอกก็มันหน่อย
เพราะว่าเหรอ
อืม อ่าจะ อยากก็มากิน แต่เฮือหลายเสือ พ่อใหญ่ <laughs> อยู่ มันใจหิว มันกลับมา ให้อภัยแล้ว อ๋อ เสียงอะไรขึ้นแห้งก็เจ๊ ให้สวัสดีครับ
เสียงเลย
ก็ยิบมาเจ้ เนาะ บ่ได้กินจักเทื่อเป็นหม่ำบ่อันพ่อใหญ่หม่ำเนาะ ตลกเนาะ กินผลไม้ก็ <laughs> เนาะ จะกินอันทุเรียนก็ <laughs> น้องใจบ่กินจับลูกนี้ทวนทวนเนี่ย กินให้แม่ดาบ ลองเบิ่ง
ค่ะ
แล้วก็ห่อนอยู่ใส่ โอ้
ตานี่ฮ้อน
แซ่บสุดยอดเลย อร่อยมากๆ เดี๋ยวพี่น้องจ๋า คลิปมันสิยาวจ้ะเนาะ คลิปนี้ขอจบแบบเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเนอะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆสาระพากินแพรวาน้องเนาะ เราจะเขาเบิ่งคลิปแพรวาเขาบอกความจะได้นุ่งเรื่องกันนาจะจะเจ็บแบบไข่เงินใส่ได้ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ สวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ
สวัสดีจ้ะ
ยิบ อ่ะเดี๋ยวหนึ่งสองสาม